ในป่าลึกที่เงียบสงบ ความรุนแรงอันซ่อนเร้นกำลังเกิดขึ้นระหว่างสองหมู่บ้าน พ่อเฒ่าที่เป็นภูมิปัญญาของหมู่บ้านหนึ่ง ต้องการครอบงำทรัพยากรของป่า ทำให้สถานการณ์ต่างจากที่เคยสงบสุข ในขณะที่หมู่บ้านอีกฝ่ายนำโดยมายา ผู้นำสุดหล่อและมีอำนาจมากมาย มีความปรารถนาที่จะเผชิญหน้ากับความขัดแย้งและสร้างสันติสุขในป่า จนได้รู้จักวิสา หญิงสาวจากหมู่บ้านของพ่อเฒ่ากลายเป็นจุดสนใจของมายา สองหมู่บ้านต่างเห็นว่าความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้นนี้ไม่สามารถเลี่ยงได้ พ่อเฒ่าคงตั้งใจที่จะครอบงำทรัพยากรและใช้เป็นของตัวเอง มายาในขณะเดียวกันมีความมุ่งมั่นที่จะทำให้ป่ากลับมาสงบเช่นเคย ทุกวันผ่านไป ความขัดแย้งกลับมีเพิ่มมากขึ้น เสียงรบทะลวงมีความน่าจับตา มีเสียงของสายฟ้าที่เกิดขึ้นในป่า มายามีความจำที่ไม่ลืมในวันหนึ่งที่เขาได้พบเจอหญิงสาวในป่า วิสาที่มีผมสีทอง และดวงตาที่อ่อนโยน แต่แฝงไปด้วยสิ่งที่อ่านไม่ออกในความรู้สึก มายาตกหลุมรักวิสา วิสาก็ไม่ต่างกัน เธอรู้สึกถึงความสนใจที่อบอุ่นจากมายา ความรักที่เกิดขึ้นนี้ไม่แคร์ถึงสติปัญญาหรือการครอบงำทรัพยากร แต่มีความสามารถในการเปลี่ยนแปลง การเลือกของมายาต้องตัดสินใจบางอย่างที่มีผลกระทบที่ใหญ่ในป่า เมื่อรู้ว่าวิสาเป็นลูกสาวของพ่อเฒ่าจากหมู่บ้านฝ่ายตรงข้าม ความรักครั้งนี้ไม่ได้สร้างความสัมพันธ์ที่เรียบง่าย แต่เป็นกำเนิดของความขัดแย้งอันยาวนานที่กำลังจะเกิดขึ้นในป่า หลังจากที่มายาตกหลุมรักในวิสา ความขัดแย้งในป่ากลับมีมิติใหม่ มายาและวิสาต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากลำบาก ระหว่างความรักที่ก่อเกิด และการเพิ่มเติมความสัมพันธ์กับหมู่บ้านของตน วิสาที่มีความรู้สึกต่อมายา ต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่จะเปิดเผยความสัมพันธ์ของเธอ วิสาทราบว่านี่ไม่ใช่เรื่องที่ง่าย และอาจมีผลกระทบต่อหมู่บ้านของเธอ ในขณะเดียวกันมายาต้องตัดสินใจระหว่างความรักที่ก่อเกิดในป่า และความสัมพันธ์กับหมู่บ้านของเขา เขารู้ว่าการเลือกของเขาอาจมีผลกระทบต่อสันติสุขในหมู่บ้าน การตัดสินใจนี้มีผลกระทบที่ใหญ่ในป่า ความขัดแย้งกำลังเพิ่มขึ้นเนื่องจากความรักที่ยากจะสมหวังนี้ ไม่เพียงแต่เกิดขึ้นในส่วนบุคคล แต่ยังมีผลกระทบต่อสันติสุขของหมู่บ้าน พ่อเฒ่า ผู้นำของหมู่บ้าน ไม่ยอมให้มายาทำลายความสันติสุขที่ตนรัก การต่อสู้ในป่ากำลังเริ่มขึ้น และมายาต้องเผชิญหน้าทั้งความรักที่เกิดขึ้น และความขัดแย้งที่เพิ่มมากขึ้น มายาและวิสาต้องเรียนรู้ว่าความรักที่ยากจะสมหวัง ไม่ได้สร้างความสัมพันธ์ที่ง่ายดาย และการตัดสินใจที่ต้องทำจะมีผลกระทบที่ใหญ่ต่อสันติสุขในป่า การปรับตัวในโลกของความเป็นจริง เมื่อความขัดแย้งกำลังพุ่งต่อไปในป่า อนิรุทธชายหนุ่มที่มีความสามารถพิเศษ เข้ามาร่วมต่อสู้เขามีความเข้าใจในวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ในป่า อนิรุทธได้ทดลองและสร้างอุปกรณ์ที่ช่วยให้คนในป่า สามารถปรับตัวในโลกของความเป็นจริงได้มากขึ้น เขาทดลองใช้เทคโนโลยีเพื่อปรับปรุงสภาพแวดล้อมในป่า และทำให้การใช้ทรัพยากรเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มายาและวิสาที่กำลังตัดสินใจระหว่างความรักที่ก่อเกิดและความสัมพันธ์กับหมู่บ้านของตน รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในป่า การปรับตัวของอนิรุทธทำให้สถานการณ์ในป่ามีการพัฒนาที่เข้าใจได้ ทั้งสองหมู่บ้านต้องตัดสินใจที่จะรับการเปลี่ยนแปลงนี้ พ่อเฒ่าไม่ยอมให้ทรัพยากรของเขาถูกนำมาใช้ในทางที่ไม่เคยมาก่อน แต่มายาเข้าใจว่าการปรับตัวเพื่อรองรับสิ่งที่มีอยู่เป็นสิ่งที่จำเป็น การต่อสู้ในป่ากำลังเริ่มขึ้นอีกครั้ง อนิรุทธนำเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ที่เขาพัฒนามาช่วยป้องกันความขัดแย้งในป่า เขาเป็นกำลังหลังที่ทำให้สถานการณ์ในป่าเปลี่ยนแปลง มายาและวิสาต้องตัดสินใจระหว่างความรักและความสัมพันธ์กับหมู่บ้านของตน วิสาตระหนักถึงความสำคัญของการปรับตัวและทำให้สถานการณ์ในป่าไปในทางที่ดีขึ้น อนิรุทธได้สร้างความเข้าใจและเปลี่ยนแปลงทางวิทยาศาสตร์ที่ช่วยให้หมู่บ้านปรับตัวในโลกความเป็นจริง ความสัมพันธ์ระหว่างมายา วิสา และอนิรุทธมีผลกระทบที่สำคัญต่อหมู่บ้านทั้งสอง ตอนที่ 4 ความสันติสุขในความหลากหลาย กลางความขัดแย้งและการปรับตัวที่กำลังเกิดขึ้นในป่า ความหลากหลายกำลังเป็นแรงขับเคลื่อนที่ทำให้ความสันติสุขเกิดขึ้น การเรียนรู้และเข้าใจถึงวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมของทั้งสองหมู่บ้านกำลังเป็นหัวใจของความสันติสุขนี้ หลังจากการใช้เทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ของอนิรุทธสภาพแวดล้อมในป่าเริ่มปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมสำหรับทั้งสองหมู่บ้าน การพัฒนานี้ไม่เพียงทำให้สถานการณ์ทางสิ่งแวดล้อมดีขึ้น แต่ยังเป็นสิ่งที่เข้าถึงวัฒนธรรมและรูปแบบการใช้ชีวิตของทั้งสองกลุ่ม การหลงรักของมายาและวิสาได้เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างในป่า ความสันติสุขที่เกิดขึ้นจากความเข้าใจที่สมบูรณ์แบบ และความรู้สึกของความสนับสนุนทั้งสองฝ่าย มายาได้รู้ความจริงเกี่ยวกับวิสาและตระหนักถึงความยากลำบากที่เธอต้องเผชิญ ความรักที่เกิดขึ้นนำพามายาไปสู่การเข้าใจและความสนับสนุนที่สมบูรณ์แบบ วิสาเองก็ได้รับความเข้าใจจากมายาเกี่ยวกับวัฒนธรรมและสภาพแวดล้อมของหมู่บ้าน ความหลากหลายทำให้เขาเข้าถึงความรวดเร็วของโลกและทำให้เขารู้สึกมีค่ามากขึ้น ทั้งคู่กลับไปทำงานร่วมกันเพื่อความสันติสุขในป่า การที่มายาและวิสารักกันทำให้เขาสามารถเจริญรุ่งเรืองไปพร้อมๆกัน ความหลากหลายในป่ากลับเป็นที่ยอมรับและถูกเชิญชวนให้มีส่วนร่วม ทุกคนในหมู่บ้านเริ่มรู้สึกถึงความสำคัญของการรักษาสันติสุขในที่สุด มายาและวิสากลับมีบทบาทสำคัญในการสร้างสันติสุขที่ยั่งยืนในป่า ความหลากหลายไม่ได้ทำให้เกิดความขัดแย้ง แต่เป็นแรงผลักดันที่นำไปสู่ความสันติสุขและความเข้าใจที่ลึกซึ้งในป่า